เฮ้ยช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเลย
เอานี่ไปแอป Ugphone ถูกใจสาย AFK ไม่ว่าจะไม่มีเวลาว่าง ไม่อยู่บ้าน ไม่ว่างเล่น หรือไม่อยากเปิดคอมค้างไว้นานๆ ให้ Ugphone ช่วยคุณ ตกวันละ 10 บาทก็สามารถ AFK ได้ ยิ่งซื้อเยอะ ยิ่งลดเยอะ ยังไม่พอเท่านั้น หากโหลดผ่านลิงก์ด้านล่าง ก็ยังสามารถเอาไปลดได้ครั้งละ 20 บาท สะดวกปลอดภัยไว้ใจได้ต้อง Ugphone อย่าลืมโหลดผ่านลิงก์ด้านล่างนะครับ
Oh my god!
กลับมากันอีกครั้งครับก่อนอัปเดตนะฮะซึ่งวันที่ผมอัดอยู่ก็คือต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะตอนนี้ 3 ทุ่มครึ่งของวันเสาร์นะครับแต่คลิปน่าจะได้ลงวันอาทิตย์นั่นแหละก่อนอัปเดตนะฮะมาผมไปฟาร์มประตูมาเพิ่มนะครับจนได้คริสตัลครบแล้วนะครับแล้วก็ไปซื้อดาวใน Trade Plaza มานะครับซื้อดาว Yellow มาเพราะว่าดาวเราน่าจะไม่พอ2ตัวนะครับเรามา reroll rank กันก่อนนะครับ re stat กันก่อนทั้ง2ตัวเลยนะครับผมอยากให้มันเป็น S สักอย่าง <laughs> ตัวนี้ผมรีบทำไปด้วยความรีบด้วยความร้อนครับมันก็เลยมาได้เป็น A บวกแทนรีบทำจัดนะครับตัวนี้ก็รีบนะแต่ก็โอเคไม่เป็นไรอยู่ไหนล่ะเอาตัวนี้ก่อนละกันนะครับรีไปก่อน C มันช่างไร้วี่แววเหลือเกินโอ้ A ลบมาโอ้ A ลบมาขอแค่ขอ A ขอ A เฉยๆอะขอ A เฉยๆเป็นพอฮะมีไหม A เฉยๆอะเฮ้ย S โอ้โหเกือบกดอะเมื่อกี้ <laughs> มือเกือบลั่นอะที่เหลือเป็นแรงอื่นไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราเอาแค่นี้ S พอแต่ขอเป็น A โอ้ย ไม่เป็นไร B ก็ได้ฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอแค่ B ก็พอ เดี๋ยวมันจะหมดก่อนไม่ใช่อะไรเดี๋ยวมันอีกตัวมันไม่มีใช้นะครับ โอ้ B ก็ได้ช่างมัน <laughs> มาครับเราจะต้องใช้ดาบอันนี้1เล่มนะครับของ Berserk แล้วก็อันนี้อีก1อันของมูซันครับผมโอ้โหไม่พออีก Yellow เอาเมื่อกี้เราซื้อมาไม่พอผมไปซื้อมาใหม่แล้วนะ5อันโอเคไปซื้อต่อซื้อใหม่เอาดาว Yellow หน่อยฮะ มีไหมมีใครขายไหม โอ้ยกว่าจะเจอคือโห sell limit อีกอ้อพระเจ้าเอ้ยผมวิ่งนานมาก Shiny Hunter โอ้ขาย game pass คืออะไรครับเนี่ยตอนไม่หาผมเจอเยอะมากเจอแต่คนขายดาวแต่พอหาไม่มีใครขายหาต่อไปอย่าบ่น <laughs> เจอแล้ว เจอแล้วซื้อมา65เลยเอาซื้อมาเลยโอเคซื้อมาเก็บไว้ฮะควรจะเจอโคตรไหลเซิร์ฟ ไปกลับ มาครับเสียงหายเลย <laughs> มาครับเสียงหายเลยโอเคเราไปที่ EVO กันดีกว่าครับขั้นแรกเลยคือตัวลืมครับมาปาล์มโอเคมาครับจาก478ในเลเวล1จะเป็นอะไร717แล้วก็เป็น S ไหมดูซิน่าจะ S แหละเพราะว่าข้างบนมันเป็น A บวกS 720ครับผม720 boost level ให้เดี๋ยวขอไปอัพอีกตัวหนึ่งก่อนอีกตัวหนึ่งครับจาก384เป็น444อันนี้720อันนี้444เอ๊ะคิ 40% คืออะไร ไม่รู้ มา เราอัพเลเวลให้ฮะ ยัดเข้าไป จัดมา ปั๊บ เลเวล 70 ครับผม จาก 444 จะเป็น 2,009 ลบ9 exit คืออะไรเนี่ย อะไรคือลบ9 exit คืออะไรวะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ เลเวล 70 จาก 720 ครับผม 720 เป็น 4,000 4,700 ซึ่ง 2 ตัวนี้ แป๊บหนึ่งไหนวะ 2 ตัวนี้ทำไมตัวนี้พลังเยอะกว่าเยอะเลยวะ ลบ 70 exit คืออะไร ลบคืออะไร <laughs> ยังงงอยู่นะครับ ลบ exit คืออะไร เมื่อกี้ก็ลอง test อัดคลิป test ไปได้แป๊บหนึ่ง ผมตัดสินใจนะฮะ โอเค เราเอา reroll ไปรีหา ไอ้นี่เลยดีกว่า เขาเรียกอะไรนะ หา Almighty เลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวอัปเดตเกมมาใหม่ เดี๋ยวเราค่อยหา reroll ใหม่อีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวค่อยไปซื้อมา โอเค เอาให้ตัวนี้ก่อนนะครับ ไป ลุย 4,600 Almighty ต้องมา โอ้โห Requiem มารอบ 2 แล้วเหลือ 1,600 อัน Requiem มารอบที่ 2 แล้วไม่เอา โอ้โห มาสักที Almighty โอ้ยเหลือ 1,400 อัน ไม่รู้จะพอหรือเปล่าฮะ ถ้าไม่พอเดี๋ยวไปหาเพิ่ม ถ้าไม่พอเดี๋ยวผมไปหาเพิ่มนะครับสำหรับ reroll ไม่เป็นไร ชิวๆครับ เพราะว่าผมซื้อที่ร้าน BewPakorn Shop เคยไหม สุ่มเท่าไหร่ก็ไม่ได้สักที และนี่คือสวรรค์ของคนดวงเกลือ ต้องนี่เลย BewPakorn Shop มีตัวละครให้เลือกซื้อมากมาย ทั้งตัวละคร mythic ตัวละครลับ และยังมี gem จำหน่าย ทั้งใน map Toilet Tower Defense Skibidi Toilet และ Anime Defender รวมถึงรหัสไก่ตันจาก Blox Fruits เทพได้ง่ายๆที่ BewPakorn Shop
ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ
Yeah, boy.
tie-in อย่างนี้เลยเขาโฆษณาด้วยเป็นไง เอาเรื่องวะ โอ้โห 0.8 ออกติดกัน 2 อัน บ้าไปแล้ว เหลืออีก 1,000 สุดท้ายครับ ระหว่างรอ reroll นะครับ เราสปิริตก่อนดีกว่า Earth ไม่เอา Enchanted 1% โอ้โห summon อีกแล้ว โอ้ Enchant มาอีกแล้ว โอ้ย อ่ะ เอาก็เอา เพราะมันจะหมดแล้ว อีกตัวหนึ่งครับ หาไม่ค่อยจะเจอฮิพิมพ์เอาก็ได้ โอ้โห 1% อีกแล้ว เอาก็เอา มา เดี๋ยวหา reroll เดี๋ยวรอ reroll แป๊บหนึ่งฮะ 7,500 reroll ครับผม มา ลุย เอาให้ได้ รวมกับอันเก่า 4,500 4,600 โอ้โห เดี๋ยวนะ เท่าไหร่วะ 10,000 12,000 12,000 รวมกับอันเก่าคือ 12,000 12,000 reroll ให้ตายเถอะ ไม่เคยเอา reroll มาสุ่มอะไรเยอะขนาดนี้มาก่อน เคยสิ ทรงจินอู 14,000 ไม่ได้ Almighty <laughs> ลุยจ้ะ อื้อหือ อื้อหือ มาเป็นรองเท้าทำไมวะขอโทษครับก็เสียวคาปาก เป็นรองเท้าเพื่อโอ้โหทำไมไม่เป็นอย่างอื่น เป็น buff 1สปิริต 1% ครับแล้วก็ buff Almighty 2อันเลย เดี๋ยวเราเอาไป test กันเข้าไปอินครับเดี๋ยวขอฟาร์มเงินในอินก่อนมาครับตอนนี้ฟาร์มเงินไว้แล้วก็วางโกโจดักหลังไว้นะฮะโอเคเราจะเริ่มที่อันนี้ก่อนวางไปฮะพลังเริ่มต้น Almighty นะครับอยู่ที่ 18,000 นะฮะอันนี้น่าจะติด บัตรด้วยนะครับ ติดแล้วก็ buff ให้เพื่อนด้วย ไงล่ะ buff ให้เพื่อนมันเป็น ผมอยากรู้จริงๆว่า buff ให้เพื่อน buff อะไรให้เพื่อนแล้วติด buff ด้วยนะฮะน่าจะสำหรับคนน่าจะสำหรับตัวที่ ตีแล้วติดเลือดนะครับติดลดเลือดอะไรประมาณนี้โอเคอัพไปครับขั้น2 33,000ขั้นถัดไปเปลี่ยนท่าโจมตีครับบัตรบาเลตเป็น 39,000นี่เป็นอย่างนี้เลยโอ้โหข้างหลังเท่มากขอดูหน่อยเอาตัวหลักเดินไปไกลๆก่อนนี่อัปเกรดครับขั้นที่4เป็น 46,000และขั้นถัดไปนะครับจะเป็นบัตร punishment ช่างมาเถอะนั่นแหละเปลี่ยนท่านะครับเป็นระเบิดหลายฮิตนะอันนี้น่าจะหลายฮิตนะครับผม ตุ้ม หรือเปล่าลองดูตัวที่มีเกาะสิ ไม่รู้หลายฮิตหรือเปล่า ขั้นที่7นะครับขั้นที่7จะเป็นบัตร release นะครับ โอ้โหเป็นพุ่งขึ้นมาจากพื้น แต่สวยมากออร่าสวยมากเวลาเราใส่น่าจะสวยเท่จัดดูดิเท่จัดจัดโอ้โหบวกสปิริตที่เรามีด้วยโอ้โห บันเทิง <laughs> ขั้นถัดไปนะครับ 83,000 และขั้นถัดไปบัตรบอลนะฮะก็คือก้อนเลือดนั่นเอง 85,000 ครับเลเวลที่9ฮิตเดียวครับผม ติดลดเลือดด้วย แล้วก็ขั้นถัดไปนะครับ 89,000 ขั้นที่10นะครับ 100,000 Red Moon ยังไม่ตันยังไม่ตันผมนึกว่าจะตันแล้วโอ้โห เดี๋ยวออกจากดวงตาก่อนโอ้โห สวยมากอลังเกิน ขั้นสุดท้ายครับ 112,000 นี่แม็กอยู่ที่ 112,000 นะครับ ระยะ43นี่โอ้โห มา ขายครับต่อไปเป็นคิวของ Berserker ขั้นแรกตีเป็นแนวตรง หลายฮิตครับ1 2 3 3ฮิต 11,000 ขั้นถัดไป 20,000 นะครับแล้วก็ขั้นที่3จะเปลี่ยนท่า Berserk เปลี่ยนท่าโจมตีฮะ 28,000 อันนี้น่าจะฮิตเดียว เอาไปอีกครับ ขั้นที่5จะเป็นเบอร์เกอร์อะไรอ่ะหิวผมหิวอ่ะ Berserker นะครับ Berserk Slam 37,000 นี่เป็น full นะครับฮิตเดียว ติดลดเลือดไหมติดคีนะครับ คี50,000 กว่า <laughs> โอเคฮิตเดียวครับ ขั้นถัดไปนะครับจะเป็น 74,000นะครับ เปลี่ยนเป็น Berserk Triple Strike นะฮะตวัดดาบไป 2-3 ที ปั๊บปั๊บปั๊บ คี37,000ขั้นถัดไปนะครับ ขั้นที่ 9 จะเป็น 81,000โอเค อันนี้โอ้โหวงกว้าง กว้างเลย โอ้โหไหลฮิตฮะ โอ้โหไหลฮิตมาก อัพครับ ขั้นที่ 11 ไม่รู้ขั้นสุดท้ายหรือเปล่านะฮะ Berserk Mutilation นะครับ 130,000จัดไปยังไม่ตันครับ น่าจะมี อีกขั้นหนึ่ง นี่เป็นการตวัดดาบฟูนะครับ ดูไกลๆหน่อย เฮ้ ชุงชิงชุงเชงชุงเชง อ่ะขั้นสุดท้ายครับ max ที่ 150,000นะครับ ประมาณนี้เลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ฮะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าฮะ ไปแล้วฮะ บ๊ายบายครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วย เจอกันครับ
There's one thing I need from you. Can you come?